สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมมาอยู่กับแอม guitar รุ่นใหม่นะครับ Kazuki ZEN 60R นะครับสำหรับข้อดี 3 ข้อนะครับให้เลยครับแอมตัวนี้นะครับข้อแรกครับเสียง clean ที่ดีครับ รุ่นนี้นะฮะดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับจะเป็นรุ่น Kazuki Twanger นะครับแล้วก็มีสปริง reverb ให้นะครับแล้วก็ความถี่ครบถ้วนครับ3 band นะครับ EQ 3 band ซึ่งก็คือทุ้มกลางแหลมนะครับแล้วก็ยังมี channel เสียงแตกนะครับเป็น overdrive ด้วย นี่ครับมี overdrive มาด้วยนะครับแล้วก็ทีเด็ดก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือ reverb รางสปริงนะครับผมข้อดีข้อที่2นะครับในเมื่อเรามีเสียง clean ที่ดีแล้วนะครับเราสามารถใช้เอฟเฟกต์ก้อนของเราเนี่ยอัดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ผมจะใช้เอฟเฟกต์ก้อนเป็น overdrive เล่นเข้าไปนะ นี่ฮะส่วนข้อดีข้อที่ 3 สุดท้ายครับรูปร่างหน้าตาสวยงามมากครับพร้อมกับราคาครับ 5,900 เท่านั้นครับได้รูปร่างแบบนี้นะครับที่สำคัญครับยังมีบลูทูธเชื่อมต่อได้ด้วยนะครับประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับแอม guitar Kazuki ZEN 60R สามารถติดต่อทาง Music and Time ได้เลยครับบ๊ายบายครับ